This is my kingdom come, this is my kingdom come.
Who do you think you are? Running around leaving scars, collecting your
สวัสดีกำลังพลทุกนายพันฐานะที่ 3 กรมทหารที่ 16 เราเนี่ยได้มากระทำพิธี ที่สมเกียรตินะครับ 3 กิจกรรมกำลังพลที่เลื่อนยศสูงขึ้นกำลังพลหลายส่วนหลายนาย ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ไทยกัมพูชา และเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ ทำให้ภารกิจในการเข้ายึดภูมะเขือเนี่ยได้สำเร็จนะครับ
นะครับก่อนลงรถ
ครับเพราะว่าฐานนี้อยู่ไปคู่ลูกน้องนี่เลย
ยินดีด้วย
พี่ชาย
ไปดูห้องด้วยนะ ไปดูห้องด้วยนะครับ
ขอบคุณครับป๋า
ยินดีด้วยจ่ารอยินดีด้วยครับ น้องบาส ครับ ยินดีด้วยแมว ครับ จ่าคมสารยินดีครับ ยินดีด้วยน้องครับโอ้ หายากนะบรรยากาศแบบนี้ ติดยศที่สนาม ยินดีด้วยครับ
ตำแหน่งสูงขอบคุณครับตำแหน่งสูงขึ้นหน้าที่รับผิดชอบต้องสูงขึ้นเรื่อยๆนี่เนาะผมกำลังลูกน้องหาอยู่
ครับ ยินดีด้วย ครับจ่ารักโป้ง ยินดีด้วยจ่าท็อป ครับ ยินดีครับน้อง จ่านิคม ครับ อมรยินดีด้วยครับ ยินดีด้วยครับน้อง ครับผมครับ ชิว เสียมูยาโว้มูยาเลยวะ ดีด้วยบ๊อบบี้ครับยินดีด้วยครับผู้หมวดครับ
ให้ดำรงต่อไปขอบคุณ